หลังจากหนังสือพิมพ์การเมืองที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ก็มาถึงคิวหนังสือพิมพ์หัวสีขึ้นหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ กับข่าวใหญ่ที่ว่าคดีทุจริตเครื่องราชดังสนั่นเมืองจับเจ้าคุณอุดม อดีตรัฐมนตรีช่วยขุนทอง พบหลักฐานใบอนุโมทนาบัตรเงินบริจาค หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน คดีนี้กรมตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับกุมผ่านกระทรวงมหาดไทยไปสู่การพิจารณาถึงระดับนายกรัฐมนตรี ได้รับอนุมัติหมายจับกุม ปฏิบัติการบุกจับกุมครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดโมง วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ทางตำรวจได้เดินทางไปจับกุมนายขุนทองภูผิวเดือน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื่องจากมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นผู้เซ็นชื่อใบอนุโมทนาบัตรเพื่อประกอบการขอเครื่องราช ขณะที่กำลังถูกจับกุมนั้น ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้โทรศัพท์สัมภาษณ์ นายขุนทองตอบทันทีว่าผมบริสุทธิ์ไม่คิดว่าจะทำอะไรผิด แต่ถ้าเกิดผิดก็คงบังเอิญว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้อง แต่ยืนยันว่าผมบริสุทธิ์